สวัสดีครับผม JOETHZ ครับคลิปนี้ก็จะมาพาทุกคนมาดูแผนที่ในการ์ตูนโดราเอมอนนะครับว่าแต่ละตัวละครน่ะบ้านเขาอยู่ไหนกันบ้างนะครับแจ่มแมวเหมียวเลยนะในคลิปนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะสำหรับแผนที่นี้ครับมาจากเพจกระเป๋า4มิตินะครับนี่เพจนี้เลยนะลิงก์ใต้คลิปนะครับถ้าอยากเข้าไปส่องนะครับ แล้วก็ ในภาพนี้นะครับ เขาได้เอามาจากนิตยสารนะหรือว่าหนังสือโดราเอมอนปี 2004 นะครับนี่น่าจะเป็นหนังสือโบกุอะไรสักอย่างเนี่ยโบคุโดราเอมอนนะครับก็ออกในญี่ปุ่นนะครับเล่มมันเป็นแบบนี้นะเป็นรูปใจแอนนะครับนี่ส่วนในหนังสือนะครับก็จะมีรายละเอียดของ เรื่องราวของโดราเอมอนนะครับแสดงว่าอาจจะออกปีละครั้งนะครับนี่เลยเห็นปะ มีตั้งหลายแบบนี่ไง2004อยู่ตรงนี้นะครับนี่มีตั้งหลายแบบเลยนะครับอ๋อแสดงว่าออกปีละครั้งนะครับเนี่ยเป็นหนังสือจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาหน้านี้ต่อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าบ้านของแต่ละคนอยู่ไหนกันบ้างนะครับมาส่องบ้านโนบิตะก่อนนี่มีโดราเอมอนกับโนบิตะอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นแผนที่จริงด้วยนะครับก็น่าจะจริงนะเนาะมาจากหนังสือขนาดนั้นแล้วนะครับนี่บ้านโนบิตะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบซูมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับนี่สำหรับบ้านโนบิตะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนะนี่บ้านโนบิตะครับซูมให้ดูเลยนี่ บ้านโนบิตะติดกับบ้านคุณคามินารินะครับและบ้านของคุณคามินารินะครับก็อยู่ใกล้กับลานกว้างเองครับแสดงว่าโนบิตะนี่ บ้านแกนี่เดินมานิดนึงก็ถึงลานกว้างแล้วนะครับลานกว้างที่มี ไอ้ท่อ3ท่อในตำนานนั่นเองครับทุกคนนะโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองนั่นเองครับ แล้วฝั่งนี้เป็นสวนเนาะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราเอาบุคคลสำคัญสำคัญก่อนละกันนะอันนี้จะเป็นบ้านซุเนโอะนะครับอยู่ตรงนี้บ้านซุเนโอะนี่จะอยู่ติดกับบ้านใจแอนเลยนะครับนี่แสดงว่า2คนนี้มันซีกันอยู่แล้วนะครับนี่หลังนี้ บ้านซุเนโอะครับเดินมานิดเดียวแล้วก็เจอใจแอนเลยนะครับแหมสงสารซุเนโอะเหมือนกัน <laughs> แสดงว่า2คนนี้มันซีกันอยู่แล้วนะครับมันอยู่ใกล้กันนั่นเองเนาะส่วนบ้านนางเอกครับชิซุกะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้ อ๋อ ก็คือบ้านชิซุกะอยู่ตรงนี้ครับแต่อีกคนนึงครับที่เราไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่นะครับเด็กฉลาดนะครับก็คือเดคิซึงินะครับบ้านแกอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ย แต่โดบิตะมึงระวังไว้นะไอ้เดคิซึงิในบ้านมันอยู่ใกล้ชิซุกะมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ <laughs> นิดเดียวเอง เดินมานิดเดียวจับมือชิซุกะแล้วก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันก็ได้นะครับเพราะว่าโรงเรียนนี้อยู่ติดบ้านของชิซุกะเลยนะครับใกล้ๆเองเนาะแต่ถ้าดูจากหลังแบบนี้นะมันจะไกลนะถ้าชีวิตจริงนะครับไกลอยู่เหมือนกันนะน่าจะประมาณสักโลหนึ่งมั้งเนี่ย นี่ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ภูเขาหลังโรงเรียนอยู่หลังโรงเรียนเนาะส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านของคุณครูนะครับนี่คุณครูที่ชอบบ่นโนบิตะนะ อันนี้เป็นถนนอุรายามะนะครับน่าจะเป็นที่โนบิตะไปซื้อของเนาะโรงอาบน้ำแล้วก็สวนนะนี่พวกเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับฉากพวกนี้เนาะ ฉากพวกนี้ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะส่วนมากจะมีแต่ลานกว้างนะครับนี่ถ้าเราดูแผนที่ใหญ่แบบนี้แล้วนะครับมันจะมีอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ที่ทุกคนเขาจะมากันก็คือสี่แยกนะครับตรงนี้นะนี่ สี่แยกตรงนี้ถ้าดูจากคอมเมนต์นะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ สี่แยกตรงนี้ก็คือทุกคนจะมาเจอกันแล้วก็บอกลากันตอนที่เดินมาจากโรงเรียนนะทุกคนนะนี่ก็คือเดินมาตรงนี้แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็แยกกันไปสี่ทางนะครับเขาก็มีรูปมาให้ดูด้วยนะครับนี่ก็คือรูปนี้นี่ก็ ถือว่า เก็บรายละเอียดโคตรดีนะครับสำหรับเพจนี้เนาะนี่ก็จะมีแต่ละคนเดินไปทิศใครทิศมันนั่นเองครับนี่เฮ้ยไอโนบิตะเดินมาฝั่งนี้เหรอ อ๋อสี่แยกเฮ้ยใช่ด้วยวะทุกคนนี่ไงโนบิตะเดินมาฝั่งนี้ ยังไงวะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนช่างมันเถอะ <laughs> ถ้าสี่แยกนี้น่าจะไม่ใช่นะ สี่แยกนี้นะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับโนบิตะมันขึ้นไปข้างบนเหรอโนบิตะเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะ ส่วนสองคนนี้มาตรงนี้ก็ช่างมันเถอะนะแสดงว่าเป็นสี่แยกเลยนะ ถ้ามันเดินไปด้วยกันมันน่าจะไม่ค่อยคลาสสิกนั่นเองครับแล้วก็เขาบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากให้เราสังเกตนะครับเหตุผลที่โนบิตะ ไปโรงเรียนสายนะครับเพราะว่าบ้านโนบิตะมันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แล้วโรงเรียนมันอยู่ตรงนี้นะมันจะไม่ไปสายได้ไงวะโอ้โหกี่กิโลวะเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นของจริงนี่น่าจะประมาณสัก 2-3 กิโลนะถ้าพูดแบบ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับทุกคนลองสังเกตดู มาประมาณนี้ก็น่าจะโลหนึ่งนะมั้งเนี่ย เราตีง่ายๆว่า2กิโลแล้วกัน ถ้า2กิโลนี่ก็ไกลแล้วนะ โอ้โหเดินไปโรงเรียนด้วยนะเพราะว่าโดบิตะไม่มีรถเมล์นะสังเกตดูโดบิตะจะวิ่งไปโรงเรียนตลอดเลยนะครับและ ทั้งตื่นสาย <laughs> แล้วก็ บ้านอยู่ไกลด้วยประเด็นนะครับอ๋อนี่ก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับนี่ไงโรงเรียนอยู่ตรงนี้ล่ะ โรงเรียนบักเอกเลยนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ในมุมเลยนะโนบิตะอยู่มุมล่างเลยนะครับนี่และนี่ก็คือแผนที่บ้านของทุกคนในหนังการ์ตูนโดเรมอนเองครับนี่โอเคประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ดูแบบชิลๆนะครับถ้ามีอะไร น่าสนใจเดี๋ยวเอามาให้ดูมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วกันนะครับโอเคครับก็ ฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม